พี่เชื่อไหม
เราไปไหนนะฮะ
พี่เชื่อไหมเดี๋ยวเขาวิ่งวิ่งทลายเนี้ยเยอะมาก แล้วฝั่งนู้นจะเงียบเชียบ
เออ
มีอยู่สองคน
อ้าว เอ้ยถ่ายรูปเว้ยถ่ายรูป เร็วเร็วถ่ายรูปถ่ายรูป
เอาเอาทาง
มันเต็มไปไหมตรงนี้ก็ได้ อืมหนูนั่งด้วย
แจกแต้มอย่างเดียวเป็นไงเป็นไง
ไม่รู้ยิงออกอีกไหมเนี่ย
พุ่งกลับบนแล้วนะ
ลองดูเนี่ย
ออกไม่ตอนเทสมันออก
ฮะ
ขึ้นฝั่งนู้นอ่ะ
ไม่
ไม่ถนัดเหรอนี่แน่ใจนะว่าใส่แบตแล้วอ่ะ
ครับ
โอเค
เขาน่าจะเลาะมาแล้วดัก
เฮ้ยเฮ้ยสิบเท่าไหร่ตัวนะพี่ สิบห้าเหมือนเดิม
เมื่อกี้ว่าสิบสองผมผมสามสามตัวผมเดินออกเลยผม มันใจว่าชนะ เพราะมันจับแล้ววิญญาณมันลง ให้พอจับแล้วจับปืนแล้วองค์มันลง เดี๋ยวจะลงกับตั๊กคนเดียวเลย
พี่เอพี่เอระวัง พี่ระวังหลังด้วย พี่พี่พี่ทางซ้ายพี่พงษ์ พี่ซ้ายสุดบ้านแดงซ้ายสุด
A few moments later.
ดูมุมซ้ายไว้นะเจ๊
นี่ซ้ายพี่มาถึงแล้วเนี่ย แล้วไก่ตรงโน้นไง
A few moments later.
พี่เสือมาแล้วอยู่ในสลัดเขียว พี่เสืออยู่ในสลัดเขียวพี่
A few moments later.
ขอบคุณค่ะ
ได้เหลืองหนึ่งได้เหลืองหนึ่ง
A few moments later.
บ้านไหนนะพี่ ใช่พี่เสือมาสายแกมาอีกแล้วอะ ขอบคุณค่ะ ขอโทษค่ะพี่ ขอโทษค่ะ พี่เสือออกแล้ว เดี๋ยวมาอีก
A few moments later.
มาอีกแล้วเหรอ ทำไมขยันจัง ขาซ้ายข้างบ้านมาอีกแล้วอะ โอ้ยเหนื่อย มาอีกแล้วอะ
ห้านาที เหลืองสิบ ส้มสาม
เก็บ
โดนโดน สี่ ส้มสี่เหลืองสิบเอ็ด
พี่พี่มาแล้วบ้านขวาพี่ไอ้บ้านซ้าย พี่ระวังขวาให้ด้วย พี่ตั๊กอยู่ซ้ายมือข้างถังข้างถังซ้าย
เหลืองสิบสามโดนแล้วจ้าโดนพี่เสือโดนสิบห้าแล้วจ้าสิบห้า เกม
มีแต่คนแบบตะโกนบอกอะพี่ พี่ตั๊ก
มืออย่างงี้พี่โบกมืออย่างงี้
อ๋อ
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
จริงเหรอ
ใช่ ยิงมาตรงนี้ผม
พี่ตั๊กหนูหนูถามได้ดิไอ้ซอกตรงเนี้ยพี่ยิงหนูได้ไหม
ไม่ได้พี่ไม่ได้ยิงเออใช่ใช่
ไม่ได้ใช่ไหมไอ้ซอกยิงพี่ยิงหนูไม่ได้ใช่ไหมโอเค
พี่ก็ใครยิงเข้ามาจังเลยวะ <laughs> ดูเอาใหญ่เลยโบกมือบอกไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาแล้วเหรอไม่เอา
อย่ายิงเข้ามาลูก
แต่ไม่รู้เลยใครยิง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนขอเติมแม็กหน่อยดิ
พี่เสือบอกใครรู้ทางนี้ยิงบอกไอ้ตัวเล็กมันขึ้นไปอยู่ตรงนู้นไอ้ตัวเล็กยิงหูเลย
พี่เสือวิ่งมาจัง